สวัสดีครับ พบกับผมมังกรบ้านแคนะครับกับทัศนวิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับ อาทิตย์นี้ไม่มีมวยรอบปูนเสือนะครับแต่มีชิงแชมป์ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของช่องเจ็ดด้วยนะครับวันนี้ เจ้าของเข็มขัดก็เจ้า อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ ผู้ท้าชิงก็คมตักซินบีมวยไทยนะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับ เจ้ากรไดมอนด์เก้าแปดพบกับลุงทิวาสิทธิ์นายกโมดนะครับต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ คู่นี้นะครับเจ้ากรเจ้ากรได้ ได้เปรียบนะครับได้เปรียบส่วนสูงได้เปรียบหน้าเสือได้เปรียบกระดูกนะครับ เป็นมวยสูงยาวเข่าดีนะครับเจ้ากรเป็นมวยสูงยาวเข่าดีกระดูกดีกว่านะครับ ต่อยมานานนะครับเจ้ากรตัวนี้นะครับ เจ้าลุงทิวานะครับเจ้าลุงทิวาก็เป็นมวย มวยเข่าในนะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับประสบการณ์มวยเป็นรองนะครับ เจ้าลุงทิวานี่ประสบการณ์มวยเป็นรองเป็นมวยในนะครับ อมองว่าคู่นี้เจ้ากรได้เปรียบส่วนสูง ถ้าจะไปเล่นวงในกันนะผมว่าจะเสียเปรียบเจ้ากรนะครับเจ้าลุงทิวาจะเสียเปรียบเจ้ากรนะครับเจ้ากรน่าจะ โอเคกว่านะครับ คู่นี้ต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเลทเมื่อช่วง สิบเอ็ดโมงนะครับเลทก็เจ้า เจ้ากรไดมอนด์เก้าแปดนะครับเป็นต่ออยู่ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ออกออกไปที่เจ้ากรนะครับชอบไปที่เจ้ากรนะครับ ชอบไปที่หน้าเสือนะครับหน้าเสือมวยเวทีชอบไปที่กระดูกนะครับ ออกไปที่เจ้ากรนะครับ คู่ที่สองก็ เจ้าเพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับพบกับเจ้าลีโวบางกอกกระยน นะครับต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะครับ มาดูกันที่เจ้าเพชรชานนท์นะครับเจ้าเพชรชานนท์ก็ เป็นมวย เป็นมวยสภาพร่างกายใหญ่นะครับคู่นี้หนักแรงทั้งคู่นะครับ เจ้าเพชรชานนท์ก็ได้เปรียบหน้าเสือเหมือนกันนะครับ ได้เปรียบหน้าเสือ เป็นมวยใหญ่นะครับใหญ่กว่า ร่างกายร่างกายการฟิตซ้อมก็ดีนะครับได้ อยู่กับหน้าเสืออยู่กับพี่เอกปัตตานีพี่เอกปัตตานีก็เป็นทีมงานของคนจัดนะครับ มวยคู่นี้ก็ เพชรชานนท์ก็เป็นทีมงานของคนจัดอีกตัวนะครับ ส่วนสูงของเพชรชานนท์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยใหญ่นะครับหนักแรงนะครับมาดูที่เจ้าลีโวนะครับบางกอกอรยนต์นะครับเจ้าลีโวก็เป็นมวยหนักแรงเช่นกันนะครับลุ้นน้ำน็อกได้ตลอดเวลาเลยนะครับต้นๆนะครับไอ เมื่อก่อนเจ้าลีโวตัวนี้เป็น มวยที่น็อกคู่ต่อสู้เป็นว่าเล่นเลยนะครับ เอ่อ เจ้าลีโวตัวนี้เป็นมวยที่ จะบอกไงอ่ะ เป็นมวยที่ เอ่อ ไม่ใช่ง่ายๆสำหรับเพชรชานนท์ นะครับผมบอกให้บอกให้รู้เลยเพราะเจ้ารีโวตัวเนี้ย เคยต่อยกับ เจ้าแสนแปดแสนเล็กราชานนท์นะครับ มวยไม่ดีอ่ะไม่ไม่สามารถต่อยกับเจ้าแปดแสนเล็กราชานนท์ได้แน่นอนนะครับเพราะเจ้าแปดแสนเล็กอ่ะเป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงมวยบ้ามวยล่ามมวยบู๊นะครับผมบอกให้เลย แต่วันนั้นก็เจ้ารีโวแพ้คะแนนเจ้าแปดแสนเล็ก ราชานนท์มานะครับผมบอกให้เลยเจ้าเพชรชานนท์ตัวเนี้ยใหญ่กว่าก็จริง แต่เหนื่อยหน่อยจะชนะรีโววันนี้ นะครับรีโวนี่ใครจะเล่นคู่นี้นะครับต้นๆให้เล่นนับน็อกไว้ได้เลยเล่นไว้ที่รีโวนะครับหมัดหนัก ต่อยหนัก เตะหนักนะครับคู่นี้ให้เล่นไป ต้นๆให้เล่นไปที่เจ้ารีโวนะครับถ้าจะเล่นปลายๆให้เล่นไปที่เจ้าเพชรชานนท์นะครับออกตัวกันเอาเองนะครับแต่งตัวกันเอาเองนะครับ เลทเมื่อช่วงประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงนะครับเลทก็เปิดไปที่เจ้าเพชรชานนท์สิบเอ็ดแปดนะครับคู่นี้ผมก็ชอบไปที่ ต้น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 ให้เล่นไปที่รีโวนะครับปลายๆก็ให้เล่นไปที่เพชรชานนท์คู่นี้ออกทัศนะยาวๆแล้วกันนะครับออกไปที่เจ้าเพชรชานนท์แต่อย่าลืมนะครับย้ำนะว่าให้เล่นนับน็อกไว้นะครับคู่นี้ มาดูคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามเจ้าโดมพลันชัยนะครับพบกับเจ้าเสือใหญ่สอเตชะพันธ์นะครับ ต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ เจ้าโดมนี่เป็นมวย อ่า ของโกเดะพลันชัยนะครับเป็นมวยเข่าในนะครับได้เปรียบหน้าเสือตัวนี้นะครับเป็นมวยเข่าใน กอดรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับ แต่เจ้าโดมตัวนี้เป็นมวยที่ อ่าจะถูก จะโดนหมัดไม่ค่อยได้ชอบออกอาการนะครับ จะโดน จะโดมตัวนี้โดนโดนหมัดไม่ได้ชอบออกอาการ ให้เห็นบ่อยๆนะครับ ส่วนสูงของเจ้าโดมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับ น้ำหนักเมื่อเช้านะครับต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับเจ้าโดม ชั่งน้ำหนักสุดท้ายไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับขาดไป ศูนย์จุดสอง ปอนด์นะครับ ขาดนะครับเจ้าโดมขาดนะครับมาดูที่เจ้าเสือใหญ่นะครับเป็นมวยจังหวะครบเครื่องนะครับจังหวะครบเครื่องฝีมือดีนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับ มวยกำลังสด ฟอร์มกำลังมานะครับเจ้าเสือใหญ่ตัวนี้สาม สามฟอร์มหลังนี้ชนะมารวดเลยนะครับ ชนะคะแนนไปสองครั้งชนะน็อกมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เจ้าเสือใหญ่ตัวเนี้ย ปล่อยเวทขึ้นมาต่อยด้วย นะครับปล่อยเวทขึ้นมาต่อย ทำน้ำหนักสบายๆนะครับ ส่วนสูงของเจ้าเสือใหญ่ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับน้ำหนักเมื่อเช้า ชั่งสุดท้ายก็ ชั่งไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้านะครับขาดไป ศูนย์จุดห้า นะครับต่อน้ำหนักให้เจ้า โดมไป ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็เจ้าโดมก็น้ำหนักก็ขาดไปแค่ ศูนย์จุดสอง นะครับ คู่นี้นะครับคู่นี้ผม อยากให้เล่นโดมพลันชัยมากเลยแต่ แต่มวย ฟอร์มอะฟอร์ม ฟอร์มมันกำลังผิดกันอยู่นะครับคู่นี้ยังไงก็ต้องออก นะครับเจ้าเสือใหญ่ก็ฟอร์มกำลังดี โดมก็ ผมว่าโดมน่า น่าจะมาดีนะครับได้เปรียบหน้าเสือด้วยวันนี้ออกให้ออกให้ไปที่โดมนะครับให้เล่นไปที่โดม นะครับโดมพลันชัย นะครับ ได้เปรียบหน้าเสือนะครับ เอ่อมาดูคู่เอกนะครับคู่ชิงแชมป์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับของช่องเจ็ดนะครับเจ้า อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเป็นแชมป์ นะครับเจ้าคมประตักซินบี มวยไทยนะครับผู้ท้าชิง ผู้ท้าผู้ท้าชิงแชมป์นะครับ เข็มขัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์แต่วันนี้ เขาตกลง กันในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ อ๋อเดี๋ยวลืมลืมบอกคู่ที่สามนะครับเลทเมื่อช่วงสิบเอ็ดโมงเจ้าเสือใหญ่เป็นต่อสิบเก้านะครับ เป็นต่อสิบเก้านะครับ แล้วก็มาดูที่ คู่เอกนะครับเจ้า อี ที นะครับเจ้า อี ที เป็น เป็นมวยเข่าในนะครับเป็นแชมป์เป็นเจ้าของเข็มขัด เจ้าของเข็มขัดนะครับ เป็นเป็นแชมป์อยู่ เป็นมวยเข่าใน จัง พักหลังๆมานี่ อี ที นี้เริ่มพัฒนามาเป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยนะครับ แต่ผมมอง มองว่าเจ้า อี ที นี้น่าจะเหนื่อยนะครับวันนี้นะครับ อี ที นี้ผมจะบอกให้เลย อี ที นี้บีบน้ำหนักลงมาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะ บีบน้ำหนักลงมานะ มาดูส่วนสูงของเจ้า อี ที ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ชั่งเมื่อเช้าก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ตามตามพิกัดนะครับ ส่วนคมปตักนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนะครับตัวนี้จุกจิกนะมวยมวยจุกจิกนะครับชกยากนะครับอาวุธเร็วกว่าด้วยนะครับเจ้าคมปตักตัวเนี้ย แล้วก็เป็นมวย มวยท้าชิงนะครับท้าชิงเข็มขัดจาก อี ที นะครับ คมปตักนี่รู้สึกว่าจะต่อยที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมั้งก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับแล้วก็ปล่อยปล่อยขึ้นมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปล่อยน้ำหนักสบายๆขึ้นมานะครับ ส่วนสูงของเจ้าคมปตักอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ชั่งเมื่อเช้าน้ำหนัก น้ำหนักสุดท้ายนะครับน้ำหนักสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้านะครับขาด ศูนย์จุดหนึ่ง ปอนด์นะครับขาด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับมวยคู่นี้นะครับให้ทัศนะ วิจารณ์ไปที่เจ้า คมตักนะครับผมมองว่าจังหวะฝีมือจังหวะฝีมือ ความรวดเร็วการออกอาวุธ นะครับ นอกได้ในดี คมตักกินทุกอย่าง นะครับผมบอกไว้เลยคมตักกินทุกอย่าง วันนี้ถ้าแพ้ ถ้าคมตักจะแพ้นะครับแพ้วงในกรรมการ กรรมการ กรรมการไม่กดกรรมการปล่อยให้ อี ที ตีนะครับจำผมไว้นะ กรรมการจะปล่อยให้ อี ที ตี นะครับ อี ที ถึงจะชนะแต่ถ้าเกิดว่า เข้าวงในปุ๊บกรรมการกด อี ที ไว้แม่ตีเข้าวงในปุ๊บกรรมการกดแม่ อี ที ตีจำไว้เลยนะกรรมการเล่นกรรมการช่วยคมปะตัก วันนี้นะบอกไว้นะวิธีการเล่นมวยนะครับวันนี้นะ แล้วก็ทีเด็ดเก้าสิบเก้าในช่วงนี้กำลังแรงกำลังดังนะครับ เล่นอะไรให้ออกตัวไว้ด้วยนะครับ มวยพักหลังๆมาสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่รู้สึกว่า จะ พลิก เกือบทุกคู่นะครับร้อยห้าสิบหนึ่ง หกสิบหนึ่งพลิกแพ้ก็มีนะครับ ราคาสิบหนึ่ง สิบห้าหนึ่งกรรมการชูสวนก็มีนะครับผมบอกไว้เลย อาทิตย์ที่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับเล่นเล่นแล้วแต่งตัวบังทุนนะครับ ทุกวันนี้มวย ช่องเจ็ดยังไม่เปิดให้ผู้ชมเข้าดูนะครับเล่นยากนะครับคุณคุณมองว่าชนะแต่กรรมการชูสวนก็มีเยอะนะครับ คู่เอกออกไปที่เจ้าคมตักนะครับออกไปที่จังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ อีทีน่าจะเหนื่อยนะครับวันนี้ ทวน มวยรักมวยชอบสี่ตัวนะครับคู่แรกออกไปที่เจ้ากรไดมอนด์เก้าแปดนะครับได้เปรียบหน้าเสือนะครับส่วนสูงกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับดีกว่าทุกอย่างนะครับ คู่ที่สองออกไปที่เจ้า ผมให้ผมให้ไปอย่างเมื่อกี้ ให้ไปที่เจ้าเพชรชานนท์เอกปัตตานี นะครับ ปลายปลายใช่ให้ไปที่ปลายปลายเจ้าเพชรเพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับถ้าต้นต้นผมอยากให้ทุกคนเล่นไปที่เจ้าลิโวนะครับน้ำน็อกนะครับตัวนี้เจ้าหนักหนักมากจริงๆ นะครับหนึ่งหนึ่งสองสามให้เล่นน้ำน็อกไว้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้มวยคู่นี้อาจจะมีมีถึงน็อกนะครับคู่ที่สองนะครับแต่ผมชอบไปที่ปลายๆให้เจ้าเพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับ คู่ที่สามให้เจ้าโดมพลันชัยนะครับได้เปรียบหน้าเสือนะครับ ได้เปรียบหน้าเสือ แล้วก็ได้ส่วนสูงนิดหน่อยนะครับผมชอบไปตรงนั้นนะครับชอบไปที่ส่วนสูง หนักแรงเข่าในนะครับผมมองว่า ถ้ามวยไม่กรรมการไม่กดนะครับปล่อยให้เจ้าโดมตีวันนี้ก็เจ้าเสือใหญ่ก็เสร็จเหมือนกันนะครับเจ้าเสือเจ้าเสือใหญ่จะชนะได้ก็ต้อง เตะให้ขาดนะครับเตะให้ขาดต่อย ต่อยให้ขาดนะครับ นอกคุณต้องกินให้ได้นะครับเพราะเจ้าเสือใหญ่นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเจ้าโดมนี่เป็นมวยเข่าในนะครับ ออกไปที่โดมนะครับคู่ที่สามนะครับคู่ที่สี่ออกไปที่เจ้าคมปะตักซินบีมวยไทย นะครับออกไปที่เจ้าคมปะตักซินบีมวยไทยเจ้าคมปะตัก ก็เหมือนที่บอกนะครับคมปะตักเป็นมวยจังหวะครบเครื่องนะครับจังหวะฝีมือดีกว่า เป็นมวยจุกจิกนะครับเป็นมวยจุกจิกต่อยยากนะครับเร็วกว่าทุกอย่างนะครับ เลทเมื่อเช้าช่วง สิบเอ็ดโมง จากก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเจ้า อี ที เป็นต่อนะ เท่าที่ผมเช็คมารู้สึกว่าเจ้า อี ที เป็นต่อพอมาวันเนี้ย ผมเช็คราคาสุดท้ายตอนที่ สิบเอ็ดโมงอ่ะเจ้าคมปตักกลับมาเป็นต่อสิบ เก้านะครับ มวยคู่นี้ เล่นดีๆผมบอกเลยเล่นดีๆ ดูกรรมการตัวบนไว้ดีๆนะครับกดหรือไม่กด บางครั้งอ่ะทุกท่านอย่าไปเชื่อสายมากนะครับ ราคาในสายสิบหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งกรรมการชูสวนมีเยอะนะครับห้าสิบหนึ่งกรรมการ ห้าสิบหนึ่งกรรมการยังชูสวนก็มีผมบอกเลยนะครับให้ใช้สายตาดูดีๆนะครับ มวยสามดาววันนี้ออกไปที่เจ้ากรไดมอนด์เก้าแปด แมว เจ้ากรไดมอนด์ห้าแปดไอ้เก้าแปดให้เป็นห้าดาวนะครับแมวไม่เอาสามดาวแล้วก็เจ้าเพชรชานนท์ เจ้าเพชรชานนท์กับเจ้า อี ที ผมให้เป็นสามดาวนะครับให้สองตัวนะครับสามดาวเพชรชานนท์กับเจ้า อี ที ให้เป็นสามดาว มวยสี่ดาวก็ให้ไปที่เจ้ากร เอ้ยมวยห้าดาวให้ไปที่เจ้ากรไดมอนด์เก้าแปดนะครับวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับ เล่นแล้วให้แต่งตัวบังทุนนะครับ อย่าเล่นฝังจำผมไว้อย่าเล่นฝัง แล้วคุณจะเจ็บ จะหาผมไม่เตือนนะครับวันนี้ขอจบทัศนะมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกสามไว้เพียงเท่านี้นะครับผมมังกรบ้านแคนะครับ ขอจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ